สวัสดีค่ะ ต่อน้องนุ่น อี พี สอง ก็คือจริงๆก็อยากจะบอกว่าใครมาแทนที่ดำรงหรือว่าใครเล่นบทดำดงนะคะ คือจริงๆทุกคนสามารถเล่นได้ แต่ด้วย character นะคะ ที่จะให้เหมือนน้องนุ่นเนตรชนกเลยอะแนนว่าจะค่อนข้างยาก เพราะแต่ละคนก็จะมี character มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกัน แต่อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงแล้วอะเราต้องมีสปิริต อย่างถ้าเป็นตัวแนนเองเนี่ยแล้วแนนไม่พอใจลูกน้อง แต่เวลามีลูกค้ามา แนนก็จะพูดกับลูกน้องปกติ ซึ่งจะไม่ทำให้เสียบรรยากาศ ซึ่งจะทำให้ลูกน้องอ่าลูกค้าเนี่ยไม่รู้เลยว่า เอ้ย แนนมีปัญหากับลูกน้องอยู่นะ แล้วเราก็มาเคลียร์กันข้างหลัง คือกำลังจะบอกว่าเราเป็นหัวหน้าค่ะ หัวหน้าที่ดีอะเราจะต้องอ่าเรียกลูกน้องปรับความเข้าใจไม่ให้เกิดความแตกแยกในกลุ่มในหมู่คณะ และยิ่งความที่ว่าเราทำงานมานานเราควรเป็น professional เอ่อ professional มากกว่านี้ ก็คือว่าถึงแม้ว่าหลังเวทีจะอะไรก็แล้วแต่ แต่หน้าเวทีก็คือไม่ควรที่จะบึ้งตึง ไม่พอใจก็ต้องเก็บเอาไว้ ต่อมุกรับมุก ถ้าไม่อย่างนั้นอะเราไปดูอะคืออย่างแนนอยู่ไกลใช่ไหมเวลาแนนไปดูลิเกทีนึงแนนก็เสียค่าน้ำมันไปแล้วนะ ก็ประมาณห้าหกร้อยเจ็ดร้อยบางทีไปกลับก็เป็นพันนะคะ